สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ อา TR Car นะคะ วันนี้ค่ะเราอยู่ที่บริษัท TR Car นะคะ เสรีไทยซอย 73 นะคะ วันนี้ค่ะเรามีนะคะรถนะคะ เก๋งนะคะสไตล์ซีดานนะคะ ราคาเบาๆนะคะ เป็น Toyota นะคะ Vios ค่ะ 1.5 ตัว E นะคะ ลูกค้าขาวันนี้บอกเลยว่าจัดนะคะโปรแรงๆแซงโค้งให้ลูกค้าเลยค่ะ จากนะคะราคานะคะ 299,000 บาท วันนี้เราขายอยู่ที่ 259,000 บาทค่ะ มีให้เลือกสรร 3 คันนี้เลยนะคะ ลูกค้าถ้าสนใจนะคะมาดูได้เลยนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้ที่ 0894433774 นะคะ หรือเข้าไปดูที่ www.trcar2004.com นะคะ บอกเลยว่ารถสไตล์เบาๆนะคะ แล้วสามารถประหยัดน้ำมันนะคะ ด้วยเครื่อง 1,500 ซีซีนะคะ มีให้เลือกนะคะสรรมากมายเลยนะคะ วันนี้เอามาให้ดูเพียงแค่น้ำจิ้มก่อนนะคะ 3 คันนี้นะคะ บอกเลยว่าถ้าลูกค้าสนใจนะคะ จะเดินทางมาดูรถ สามารถมาดูกับอาได้เลยนะคะ ที่เสรีไทยซอย 73 นะคะ เราอยู่นะคะ ย่านคันนายาวนะคะ แถวแถวใกล้แยกสวนสยามนะคะ ลูกค้าขาเดินทางก็ไม่ยากนะคะ หรือโทรหาอาส่วนตัวได้เลยที่ 063-597-9093 นะคะ ไม่ซื้อของดีไม่ซื้อของถูกไม่ต้องมาที่ TR Car ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ